สวัสดีครับคุณผู้ชม พอหลังจากที่หนุ่มไรอัลเสร็จจากงานล่าสุดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดชลบุรี และอยู่ที่ลำพูน ได้เห็นภาพความน่ารักของเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับมาให้กำลังใจมากมายหลายท่าน ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ก็จะตามไปให้กำลังใจกันถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี จากลำพูนและพื้นที่ใกล้เคียงที่ไปให้กำลังใจกันถึงที่เลยทีเดียวนะครับ และวันนี้ติดตามชมกันต่อในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับ ในเวลาเดิม สิบแปดนาฬิกา และวันนี้จะมีแขกรับเชิญที่มาพร้อมกับความสวย นักร้องสาวอารมณ์ดี คุณนุ้ย สุวีนา และเป็นการป้องกันแชมป์ของน้องโฟกัสนะครับ และห้ามพลาดกับบทเพลงพิเศษจากไรอัลกาดบัณฑิตนะครับ และจะมาในบทเพลงอะไรนั้นไปชมกันในไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับ เวลาเดิม สิบแปดนาฬิกา เอฟ ซี ตัวจริงห้ามพลาดนะครับ และมาดูกันต่อที่คิวงานของหนุ่มไรอัลในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หนุ่มไรอัลจะมีในการบันทึกรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็จะเป็นงานถ่ายละครนะครับ และในวันเดียวกันในวันที่ ยี่สิบสาม น้องไรอัลก็จะมีงานคอนเสิร์ตในงานวัดทับไซอำเภอโปร่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี แสดงในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ และจะเป็นงานใหญ่อีกงานนะครับ ร่วมฉลองศาลาสามัคคีธรรม พร้อมชมคอนเสิร์ตการกุศล ห้ามพลาดเลยนะครับ และจะมีการตักไข่การกุศลชิงรางวัลมากมายเลยทีเดียวนะครับ และจะมีสองศิลปินที่มาในงานนี้นั่นก็คือ หนุ่มไรอัลกาดบัณฑิต และอีกท่านนั่นก็คือ น้องแนนซี่ท็อปไลน์งานนี้ เอฟ ซี ของสองศิลปินห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ